สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 21 กันข้อที่ 21 โจทย์ถามว่าถ้าจังหวัดแบ่งปันมีราษฎร 554,000 คนให้มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คนช้อยมีดังนี้กไก่24 คนขอไข่30 คนขอควาย36 คนงองู42 คนจอจาน48 คนข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเอง30 คนอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 สรุปจำนวนราษฎร ให้มีจำนวนสมาชิกสภาอบจ.ดังนี้ ไม่เกิน 500,000 คนมีจำนวนสมาชิกอบจ. 24 คน เกิน 500,000 ไม่เกิน 1 ล้านคนมีสมาชิกอบจ. 30 คนเกิน 1 ล้าน คนแต่ไม่เกิน 1.5 ล้าน มีจำนวนสมาชิก สภาอบจ. 36 คนก็ 1.5 ล้านก็คือ1,500,000 คนนั่นเองนะครับมีสมาชิก36 คนเกิน 1.5 ล้านก็คือ1,500,000 คนแต่ไม่เกิน 2 ล้าน มีจำนวนสมาชิกอบจ. 42 คนเกิน 2 ล้านมีจำนวนสมาชิกอบจ. 48 คนประธานสภา 1 คนรองประธานสภา 2 คนนะครับ ซึ่งอธิบายขยายความตามมาตรา 9 นะครับมาตรา 9 ของพรบ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 นั้นมาตรา 9 บัญญัติว่า สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นวรรค 2ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น วรรค 3การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ถือเกณฑ์จำนวนราษฎรแต่ละจังหวัดตามหลักเกณฑ์การทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนที่มีการเลือกตั้งจังหวัดใดมีราษฎรไม่เกิน 500,000 คนให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้24 คน จังหวัด ใดมีราษฎรเกิน 500,000 คนแต่ไม่เกิน 1 ล้านคนให้มี การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ 30 คน ดังนั้นข้อนี้จึงตอบอยู่ในวรรคที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็คือราษฎรเกิน 500,000 คนแต่ไม่เกิน 1 ล้านคนก็มีสมาชิกสภาอบจ.ได้ 30 คนนั่นเอง จังหวัดใดที่มีราษฎรเกิน 1 ล้านคนแต่ไม่เกิน 1 ล้านคนแต่ไม่เกิน1 ล้าน 5 แสนคนให้มี การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ 36 คน จังหวัดใดมีราษฎรเกิน1 ล้าน 5 แสนคนแต่ไม่เกิน 2 ล้านคนให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ 42 คน จังหวัดใดที่มีราษฎรเกิน 2 ล้านคนขึ้นไปให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ 48 คน วรรค 4 ในอำเภอหนึ่งให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ 1 คน เมื่อรวมจำนวนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากแต่ละอำเภอแล้วจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยังไม่เป็นตาม เกณฑ์ตามวรรค 3ให้ดำเนินการดังนี้เอาจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะพึงมี ได้ไปหาร จำนวนราษฎรทั้งจังหวัด ได้ผลลัพธ์เท่าใดให้ถือเกณฑ์สำหรับ คำนวณสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่มขึ้นโดยอำเภอใดมีจำนวน ราษฎรมากที่สุดให้อำเภอนั้นมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่มขึ้นอีก1คน แล้วให้เอาผลลัพธ์ดังกล่าวหักออกจาก จำนวนสมาชิก จำนวน หักออกจากจำนวนราษฎรของอำเภอนั้นเหลือเท่าใดให้ถือเป็นจำนวนราษฎรของอำเภอนั้นในการพิจารณา เพิ่มสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ยังขาดจำนวนอยู่และให้กระทำ ดังนี้ต่อๆไปจนได้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครบถ้วน ครบจำนวนวรรคท้ายความในวรรค 3มิให้ นำมา ใช้บังคับแก่กรณีที่ได้จัดมีการเลือกตั้งใหม่ตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้หรือผู้บริหารท้องถิ่นเพราะเหตุที่มี ผู้ได้รับเลือกตั้งไม่ครบจำนวนถ้าในการจัด ให้มีการเลือกตั้งใหม่ นั้นยังได้ไม่ครบจำนวนอีกให้ถือว่าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นประกอบด้วยสมาชิก เท่าที่มีอยู่จนกว่าจะครบวาระของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเว้นแต่จะมีสมาชิก ไม่ถึง1 ใน 3ของจำนวนตามวรรค 3ครับดังนั้น ข้อนี้อยู่ในมาตรา ที่ 9 ของพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 นั่นเองในมาตรา 9 ท่านก็ลองไปทำความเข้าใจให้ดีๆนะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้ได้ถามว่า ถ้าจังหวัดแบ่งปันมีราษฎร 554,000 คนมีจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คนก็คือคำตอบก็คือ 30 คนนั่นเอง ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์หรือช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ช่องทาง TikTok ก็ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ภาษาอังกฤษก็ @ประพันธ์2523 @prapun2523 ท่านสะดวกช่องทางไหน 3 ช่องทางก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ก็สามารถติดตามชมในการเฉลยข้อสอบในข้อต่อๆไปสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่ 21 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ